สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายนครับ 2566 ครับฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกครับระหว่างยูเครนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิตาลีครับเวลา 2:45 น.มาดูสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมครับสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดครับเป็นฝั่งของอิตาลีครับเอาชนะไปถึง 4 ครั้งครับเสมอกันไป 1 ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับวันที่ 13 เดือนกันยายนครับปี 2023 ครับเป็นฝั่งของอิตาลีครับเปิดบ้านเอาชนะยูเครนไป 2-1 ครับ มาดูผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมครับผลงานล่าสุดของยูเครนครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับยิงได้ 12 ประตูครับเสียไป 8 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนอิตาลีครับชนะไป 4 เสมอ 0 แพ้ 2 ครับยิงได้ถึง 16 ประตูครับเสียไป 9 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาครับยูเครนครับบุกไปเอาชนะมอนตา 3-1 ครับส่วนอิตาลีครับเปิดบ้านเอาชนะมาซิโดเนียเหนือไปถึง 5-2 ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับผลงานในบ้านของยูเครนครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะไป 2 เสมอ 3 แพ้ 0 ครับยิงได้ 5 ประตูครับเสียไป 2 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฟังทีมเยือนครับเกมเยือนของอิตาลีครับชนะไป 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ครับยิงได้ 7 ประตูครับเสียไป 9 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาครับเกมเยือนของอิตาลีครับบุกไปแพ้อังกฤษครับ 3-1 ครับ มากันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม C กันครับเจ้าบ้านครับยูเครนครับแข่งไป 7 นัดครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับมี 13 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับส่วนทีมเยือนครับอิตาลีครับแข่งไป 7 ครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับมี 13 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง2ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับมีอัตราการชนะ 60% อัตราการเสมอ 35% อัตราการแพ้ 5% ครับฝั่งทีมเยือนครับอิตาลีครับมีอัตราการชนะ 60% อัตราการเสมอ 25% อัตราการแพ้ 15% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับยูเครนแน่นอนครับ